ปากไม่มีสีเลย ก็ไม่เข้าอยู่ดี พูดไทยไม่ได้ค่ะ หนูกำลังรอข้าวอยู่ พูดอะไรได้บ้างคะ วันนี้ไม่มีเรียนหรอ วันนี้หนูมีถ่ายอะไรบางอย่างก็เลย ไม่ได้ไปเรียนนะคะ แต่ว่าถ่ายเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ にゃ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 こんにちはครับこんにちはครับ หนูกำลังรอข้าวมาส่งเลย หนูกำลังกินกาแฟอยู่เพราะว่าหนูกำลังอ่านหนังสือค่ะ ใช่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  พูดจะไม่พอเลย ไม่หนูเขียนว่าคนนี้วิจะ ไม่มีวะนะ ไม่พูดวะ เพราะว่าดักมุกไง ไม่จริงไม่รู้นะเนี่ย ใช่ค่ะ นี่กำลัง เรียน A level ญี่ปุ่น เฮ้ย แล้วทำไมต้องมีขอ A level ญี่ปุ่น ปิดม่านดีกว่า โชคดีเลยอายอเดียม แต่ว่าหน้าลอยมากเลยอะ คนละสีเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็อ่อนเอง พอดีเราทาแป้งสีขาวเยอะไปหน่อย สอบเสร็จวันไหนครับเนี่ย สอบ เสร็จ วันที่ 16 มีนาค่ะ สอบทั้ง4วิชาเนี่ยทุกคน คอน ABC เก่งจังเป็นล่ามด้วย ขอบคุณค่ะ จริงๆแบบว่าหนูรู้สึกว่า grammar มันแบบว่า <laughs> ไอ้นี่มากๆ คือแบบมั่วมาก แต่ว่าก็พยายามสุดความสามารถแล้วค่ะ แบบว่า A level 100 มีอยู่จริงกับมีคน ไม่ เบอร์เวอร์เวอร์เวอร์ คือและตอนที่ลง stage มาใช่ไหมคะซาเอะจังก็บอกว่าลงมาแล้วเขาก็พูดหนูว่าขอบคุณนะที่แบบว่าแบบ translate ให้อะไรเงี้ยหนูว่า ไม่เป็นไรค่ะหนูดีใจมากสอบ IELTS ยังหนูไม่ได้สอบ IELTS ค่ะ คือแบบว่าหนูแบบมีความสุขมากใช่ไหมคะทุกคนเพราะว่าแบบปกติคือหนูเรียน ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าแบบมันไม่ค่อยได้ใช้เลยก็เลยแบบว่ามันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้พูดเลยทุกคน แล้วแบบพอมางานนี้ได้พูดก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าแบบได้มีแบบ คนแบบคุยด้วยในภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบว่าได้แบบ พัฒนา skill มากขึ้นจากที่แบบเรียนแต่ว่าถ้าเรียนแล้วแบบว่ามันไม่ได้ใช้จริงๆมันก็ไม่ได้อะไรเลย ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็แบบว่าได้ใช้บ่อย เพราะว่าเรียน <laughs> ได้เรียนก็เลยแบบพยายามพูดให้เยอะๆแบบถ้าคุยกับตัวเองก็อาจจะคุยเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้เพราะว่า ไม่ใช่ว่าเบียวเลยนะทุกคนแต่ว่ามันแบบว่ามันเป็นคือการพูดอะมันเป็นอะไรที่ช่วยให้แบบว่าเราได้ใช้มันแบบว่าในชีวิตประจำวันจริงๆอะแล้วมันจะแบบมันจะดีขึ้นมากๆ ใช่ใช่ใช่มันต้องได้ใช้อะ ไม่ต้องอายหรอกทุกคนเวลาเราจะแบบเรียนภาษาอะไรแล้วเราพูดอะไรเงี้ย แค่แบบไม่ให้มันเกินไป ใช่ถ้าเราไปคุยกับคนอื่นที่เขาไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแบบเฮ้ย อะไรฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องอ้าว ก็อาจจะก็เลยพูดกับตัวเองอย่างเดียวเฉยๆอย่างนี้ いいですね。頑張って。はい、頑張る。ใช่ เวลาแบบ ห้ามอาย เวลาพูดอะไรเงี้ย อุ้ยข้าวหนูจะมาแล้วเหรอตอนแรกหนูว่าจะครึ่งชั่วโมง คือตอนนี้หนูหิวมากเพราะว่าหนูรอข้าวอยู่ แล้วมันบอกว่าแบบมา20นาทีแต่ตอนนี้มันมาถึงแล้ว ดีใจ ทุกคน 15นาทีไว้เดี๋ยววันหลังหนูมาไลฟ์เพิ่ม เพราะว่าหนูอยากร้องเพลงมาก แต่คิดว่าไลฟ์หน้าจะมาเอาแบบจุกๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ ค่อนข้างรีบไปรีบมารีบมารีบไป ใช่ใช่ใช่สัก15นาทีเนาะ ถึงแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ อุ้ยเฮ้ยคนใจดีจังเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเฮ้ยทุกคนใจดีจังเลย ขอบคุณค่ะ หนูอยากได้ คะแนนเยอะๆเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตอนที่ไปสอบพรีอ่ะ ทุกคนคือแบบทำไม่ได้สักข้อนี้เลย เพราะมันยากมาก คือแบบว่า คือแบบในหน้ากระดาษหนูเห็นแต่ภาษาญี่ปุ่นจนหนูแบบจะอ้วกอะทุกคน หนูแบบว่า คือแบบมันทำยังไงมันก็แบบไม่เข้าใจอะ เพราะมันมีแต่คันจิอะทุกคน ตอนนั้นหนูทำแบบไม่ได้เลยสักข้อนึงอะ จะบ้า ได้ประมาณคะแนน ได้คะแนนแหละ ได้คะแนนประมาณ20เต็ม100อะ ก็เลยแบบว่า ต้องมาทบทวนใหม่แหละ เพราะว่าวันนั้นไปแบบสมองโล่งมาก เพราะมันเป็นพรีใช่ไหมคะ ก็แบบไปเอาข้อสอบเฉยๆ แต่ว่าแบบอันนี้เราก็แบบเรียนให้มัน เข้าสมองที่สุดนะคะ ต้องเรียนด้วยความเข้าใจ ได้ปรึกษาพี่น้ำมันบ้างไหม คือแบบว่าตอนที่ลงมาใช่ไหมทุกคน หนูบอกพี่อลิว่า หนูแบบกลัวมากเลยค่ะพี่น้ำมันอ่ะ ยืนอยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้วแบบว่า คือหนูว่าพูดแบบมั่วมากเลย หนูอาย <laughs> หนูอายอะ แต่ว่าแบบ คือไอ้ที่แบบว่าเขาพูดใช่ไหม ก็มีคนเอาไปแปลแล้วว่าแบบว่าอัศจรรย์พูดอะไรบ้าง แต่ว่าหนูอะพูดในสิ่งที่หนูรู้เฉยๆ เพราะว่า แบบว่าหนูก็แปลไม่หมดใช่ไหมทุกคน เพราะว่าหนูก็แบบว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้น หนูเพิ่งได้ N5 เอง <laughs> ใช่ใช่ใช่ แต่ตอนแบบตอนที่หนูไปญี่ปุ่นอะหนูแบบว่าหนูชอบฟังมาก หนูแบบพยายามฟังว่าแบบว่าหนูแบบรู้คำว่าอะไรบ้างที่เขาพูดออกมาแบบบางที ที่แบบคำที่เราเรียนอะกับสิ่งที่เขาพูดอะมันก็แบบว่าคนละสำเนียงกันอะเราก็ต้องแบบ ลองจับคำให้ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เพราะว่าหนูชอบแบบหนูชอบฟังมาก แบบตอนที่หนูเรียนภาษาเกาหลีอะทุกคน อะทุกภาษาเลยคือหนูอะจะรู้สึกว่าหนูจะแบบว่า <laughs> ค่อนข้างแบบชอบที่จะฟังสำเนียงเขาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบทำให้มันดูเป็นแบบ native ขึ้น เพราะว่าเราฟังบ่อย ใช่ อืม ใช่ จริงๆก็อยากสอบให้ได้ถึงแบบว่า N2 ไปเลย N1 ก็ยังไม่แน่ใจ <laughs> เออใช่ใช่ใช่ ใช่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  ใช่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  ใช่ ไม่ค่อยดูอนิเมะอะทุกคนเพราะช่วงนี้อ่านหนังสืออย่างเดียวไม่ได้ดูอะไรเลยอะทุกคนจริงๆมันก็ควรจะแบบว่า ให้ได้พักผ่อนบ้างแต่ว่าแบบไม่มีเวลาเลยอะ คือจะพักผ่อนก็นอน <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูอนิเมะด้วยอะทุกคนส่วนมากก็จะดูแบบว่าเป็นหนังไปเลยอะไรเงี้ยเออที่เป็นหนังคนญี่ปุ่นอะอืม สั่งไก่ทอดหาดใหญ่มากินค่ะเพราะว่าหนูอยากกินไก่ทอด ผักบ้างโอเค หวีนี้ฮอตมากเลยนะทุกคน คือแบบหนูรู้สึกว่าแบบว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหนูอะ <laughs> อ่ะคือพูดแบบอาจจะดูตลกนิดนึงแต่ว่าแบบเวลาที่หนูแบบซื้ออะไรมาช่วยทุกคน หรือว่าแบบหนู save content นี้ไว้อะคือแบบว่าจากที่มันยังไม่ mass อะทุกคนมันจะแบบ mass หลังจากที่แบบว่าหนูแบบกำลังจะเริ่มทำหรือเริ่มซื้อหรือเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออแบบว่าโลกมันแบบว่าเฮ้ย หนูเป็นซอฟต์พาวเวอร์ป่ะ นี่หลงตัวเองแล้วหนึ่งอะไรก่อน แต่แบบว่าไม่รู้ว่าทุกคนกดแรงดึงดูด หรืออะไรอะ mass mass <laughs> เออใช่เป็น feel นั้นอะทุกคน อยากดูชอมมี่ก็แล้วอยากดูแล้วเหมือนกันทุกคนเออทุกคนคือแบบว่าไอ้จริงๆอะไอ้ฉากที่เขาบอกว่าแบบสนุกอะคือแบบว่ามินตาจอจี้บอกอะไรเงี้ยว่าแบบสนุกคือฉากล้มโต๊ะก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเพราะว่ามีผู้กำกับมาเล่นด้วยแล้วแบบว่าคือหนูก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็เลยแบบเฮ้ยมันสนุกยังไงวะแบบอยากรู้แล้วว่ามันแบบเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วใน teaser ก็ได้ดูก็แบบ อ๋อเข้าใจแล้วโคตรฮาเลย เจ้าปริเต ชอบผู้หญิงน่ารักน่ารักแล้วเสียงหนูมันแบบแมนอะไรขนาดนั้นอะทุกคนอาจจะยังเช้าอยู่ ชอบฉากไหนที่สุดชอบฉากที่เล่นกับพี่มาริน ชอบฉากที่เล่นกับพี่มารินเพราะว่ามีฉากเดียวถ้วน <laughs> มีหนึ่งฉากถ้วน เศร้านิดหน่อยแต่ว่าเล่นกับพี่มารินแล้วสนุกมาก รู้สึกว่าเราแบบรับส่งกันดี ยินดีกับเซมโพนี่เฮลด้วยนะขอบคุณค่ะ โพนี่เตรุ น้องได้แค่นี้ ต้องไปฟังอีก ดูซีรีส์ที่ยุนอาเล่นจบแล้วโคตรดีเฮ้ยแล้วหนูยังดูไม่จบเลยดูไม่จบสักที โพนี่เตรุ ใช่ตั้งหนึ่งฉาก หน่อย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  มีแต่เรื่องน่ายินดีเนาะใช่ไหม อยากให้ถึงวันที่28แล้วทำไมหรอ28มีอะไรหรอ ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ3วัน <gasps> ไวมาก How you can do that? โจ pretty Come on รับบทเป็นพี่น้องกับแพลใช่ไหมไม่ใช่นะ อ๋อ อะไร ใช่มี OST ไหม มี แหละ ทุกคนคือเมื่อวานอะแบบว่าอุ๊ยเล่าแล้วนี่หว่า หน่อย ที่หนูโพสต์กับข้อความไปทุกคนคือแบบเมื่อวานอะหนูกินหนูแบบว่าไม่ได้กินโยเกิร์ตปั่นหลายวันใช่ไหมแล้วแบบคนมันเยอะมากคือหนูรอคิวนานมากคือหนูคุยคือหนูยืนคุยกับเพื่อนได้แบบประมาณแบบหลายสิบเรื่องอะ แล้วแบบ คิวยาวมากหนูก็เลยสั่งมาเลย3แก้วให้มันจบๆเพราะว่าไม่ได้กินหลายวันก็เลยกินให้หมดเลย ก็คือสาเหตุที่ร้านปิดไวเพราะว่าหนูเอง อุ้ย15 นาทีแล้วเหรอคนโอเคทุกคนเดี๋ยวต้องมาแล้ว ใช่ช็อกโกแลตอันโปรด มันจะหมดแล้วทุกคนดูสิไม่เสียใจ จอจี้ชอบตะวันเหรอ ก็ประมาณนั้นอะไรไม่รู้เหมือนกัน บ๊ายบาย ทะเลไม้ผิดหวังไหมเราไม่ได้ไปดูอะทุกคนแบบว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเขาอะตอนนั้นอะ ก็เลยรอดูอยู่เหมือนกันนะคะ หนู คือแบบ คือรู้สึกว่า feedback ดีมาก หนูดีใจมากเลยนะทุกคนแบบก็แบบดีใจที่มีคนรอดูซีรีส์นี้เยอะมากๆ แล้วก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็วันที่ 18 EP แรกใช่ไหมคะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะช่องมีเกิร์ลฝากติดตามตะวันแล้วก็จอจี้แล้วก็มินตาแล้วก็เสียด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย